สวัสดีพี่น้อง เจ๊ดวงมาอัปเดตข่าวสู่พี่น้องฟังอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ ในส่วนของทางทนายพัฒน์พี่น้อง เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงเนาะ ในส่วนของเรื่องทนายอีกี้นั่นล่ะพี่น้อง กรณีก่อนหน้านี้ที่มีประเด็นกันเยอะแยะหลายอย่างที่ผ่านมาพี่น้อง ที่มีประเด็นกับทางคุณนั่นแพรวพราวเนาะ อีกี้เป็นใคร อันนี้ก็คือทนายเป็นคนเว้าพี่น้อง เพิ่นก็ว่า ผมไม่ได้รับเป็นทนายให้อีกี้นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าอีกี้เป็นใคร ทนายสายพัฒน์ออกมาแจ้ง ชี้แจงแถลงไขสู่พี่น้องฟังแล้วพี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็คือว่าแต่ทางเอฟซีทางแต่ละคนเนาะก็ว่ามีข่าวแว่วๆมาว่าทางทนายพัฒน์นี่เป็นทนายให้ทางอีกี้ก่อนหน้านี้ที่แบบว่ามีประเด็นกันกับทางคุณแพรวพราวน่ะเนาะ เพิ่นก็เลยได้ออกมาโพสต์ชี้แจงความเป็นจริงแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้รับเป็นทนายให้อีกี้เด้อ เพราะว่าผมนี่บ่ฮู้ว่าอีกี้นี่คือผู้ใด ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็คือทางคอมเมนต์ในส่วนของทางเอฟซีก็มาเมนตอบว่า ทนายก็กลัวอีกี้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่าขออนุญาตขำนะคะ ว่าซั่นว่า บางท่านว่า กี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงปราบเมียน้อยและผัวน้อยค่ะ ว่าซั่นพี่น้อง บางท่านว่า เออ นั่นน่ะสิ อีกี้คือใครหรือ ว่าซั่นว่า ตามมาแต่ว่าจักเพจ แต่ว่าบ่ทันรู้อยู่ว่าอีกี้คือไผ ว่าซั่น อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของคอมเมนต์ทางเอฟซีพี่น้อง เอฟซีบางท่านพี่น้องเพิ่นก็ว่า คันแม่นผู้ใดตามหาอีกี้พ้อแล้ว หรือว่าตามหาฮู้แล้ว บอกให้ตามหาแหม่มโพธิ์ดำนำแหน่เด้อค่ะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง เพิ่นก็ขำๆเนาะ ขนาดว่าทนายบ่ฮู้แล้ว ไผสิไปฮู้ ว่าซั่นว่าเพิ่นว่าพี่น้อง แล้วพี่น้องล่ะ พี่น้องท่านใดฮู้จักบ่ อีกี้คือไผนี่พี่น้อง ก็คือแบบว่ามีประเด็นเนาะ มีดราม่ากระแสมาว่าทางทนายพัฒน์นั่นล่ะเป็นทนายให้อีกี้ เพิ่นก็เลยได้ออกมาชี้แจง ได้ออกมาโพสต์บอกแล้วว่าเพิ่นนี่บ่ได้เป็นให้อีกี้เด้อ ว่าซั่นพี่น้อง ก็มาตามกันต่อพี่น้อง ว่าทนายท่านใดรับเป็นในส่วนของทางทนายของอีกี้พี่น้อง น้อง หลังจากที่ทนายพัฒน์ ทนายฟินแลนด์เพิ่นก็ออกมาโพสต์เนาะ เจ๊ดวงก็เลยได้เอาข่าวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังเด้อมื้อนี้ มื้อนี้เจ๊ดวงก็ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ก็สิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า ก็ฝากกดติดตามเจ๊ดวงแหน่เด้อมื้อนี้ สวัสดีจ้า